กราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ดูทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับต้าหกกล้วยๆของเรานี่เองนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนรับตั๋วฟรีนะครับผม ตามชื่อปกคลิปเลยนะครับผมว่ารับยังไงบ้างนะครับผมอันนี้ผมจะสอนตั้งแต่เริ่มสมัคร ไอ ดี เข้ามาเล่นเลยนะครับผมว่ารับตรงไหนบ้างเออเอาไปสุ่มอะไรยังไงเพื่อให้ได้ตัวละครอะไรแบบนี้นะครับผมก็อันดับแรกนะครับผมใครที่สมัคร ไอ ดี เข้ามาแล้วนะครับผมแล้วอ่าเล่นแบบทดสอบครบเสร็จแล้วมันจะมาอยู่หน้าล็อบบี้ถูกไหมครับท่านผู้ดูให้เรามาที่ นี่แหละครับผมซองจดหมายด้านล่างนะครับผมอันที่สามนี้นะครับผมนับจากหนึ่งจากซ้ายนะครับผมนี่ครับอันที่สามแล้วกดเข้าไปเลยครับณตรงนี้นะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมเขาจะแจกของขวัญให้ตรงนี้นะครับผมเยอะมากเลยนะครับผมสำหรับตั๋วสุ่มนะครับผมผมจำไม่ได้แล้วนะครับว่าเท่าไหร่เพราะผมก็ลืมเหมือนกันนะครับให้เรากดตรงนี้ได้เลยนะครับผมเพื่อเอาของขวัญทั้งหมดนะตรงตรงนี้นะครับผมพอเรากดตรงนี้ได้แล้วใช่ไหมครับก็มีคนถามว่าตั๋วสุ่มมันไม่พอบางคนสุ่มเกลืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมเราหาตั๋วยังไงได้บ้างนะครับผมโอเคผมจะสอนหาตั๋วเป็นในตัวเลื่อนด้วยเลยนะกันนะครับ ก็ไปที่ อ่าอีเวนต์นะครับผมอีเวนต์ตรงนี้เลยครับผมอีเวนต์ตรงนี้นะครับผมใครที่ทำอ่าอีเวนต์ตรงนี้นะครับผมเนี่ยครับ quest mission ตรงนี้ครบแล้วนะครับผมเราจะได้เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับหินตรงนี้มานะครับให้เราเอาไปแลกเป็นตั๋วสุ่มได้นะครับผมตรงนี้เลยครับนี่นะครับผมอันนี้ผมได้แลกไปแล้วนะครับผมผมได้แลกไปหมดแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้เอาไปแลกเป็นตั๋วสุ่มนะครับผมเอาไปแลกแล้วก็เอาไปอัปเกรดเพื่อเอาตัวละครนะครับผมแต่ถามว่าเอามาแลกสุ่มก็คือบางคนอ่าอยากได้ชุด costume ใช่ไหมครับผมก็คือเนี่ยครับผมเอาไป แลกเป็นตั๋วสุ่มแล้วก็เอามาสุ่มอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ บางคนอยากได้ตัวละครซะมากกว่านะครับผมให้เราไปที่นี่เลยครับผมอันนี้นะครับผม กดมาที่นี่แล้วก็ไปที่ special นะครับผมหน้านี้นะครับผมให้เราเอาหินสีรุ้งตรงนี้นะครับผมมาที่นี่เลยครับผม buy อี เอ็กซ์ พี นะครับผมให้ซื้อไปเลยนะครับผมนี่ครับผมตอนที่ผมนะผมก็มาซื้อตรงนี้นี่แหละครับมันทำให้เวลเราเลื่อนไวนะครับผมเพื่อเอาตัวละครต่างๆนะครับผมเวลตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมเราจะได้บาคุโกนะครับผมในเวลที่สองนะครับผมแล้วก็เวลที่สามจะได้เป็นโทโดโรกินะครับผมตามเลเวลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม อันนี้จะเป็นชุด costume นะครับผม นี่ประมาณนี้เลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวละครอะไรประมาณนี้ครับผมส่วนเวลสามสิบนี่คือออไมนะครับผม นี่สำหรับสายฟรีนะครับผมคือได้ตั๋วแล้วก็ตั๋วเยอะมากเลยนะครับผมพูดเลยเลยครับผมนี่ เอาแค่จอนช่วงประมาณนี่ครับผมเวลยี่สิบสามนี่ก็ได้สามสิบใบแล้วครับผมยี่สิบเจ็ด สี่สิบใบยี่สิบแปด ห้าสิบ ยี่สิบเก้าโอ้โหห้าสิบนี่สุ่มบอกเลยว่า ถ้า ไม่ได้ตัวละครนี่ก็ อ้อลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับผมตอนนี้ตู้ได้อัปเดตมาใหม่นะครับผมเป็นตู้นี่นะครับผมเป็นตู้ที่มีตัวละครเพิ่มมานะครับผมตัวละครที่ อ่าถ้าเป็นตู้ตู้เก่านะครับผมตู้ชุด costume เก่านี่จะนี่ครับถ้าเป็นตู้แบบนี้นะครับผมมันจะมีตัวละครให้แค่สามตัวละครนะครับผมมีคิริชิมะโยโรสึแล้วครับผม แล้วก็อ่าเป็นไอบาระไฮบาระนะครับผมเป็นตัวละครสามตัวนะครับผมแต่ถ้าเป็นอ่า ตู้ตัวละครนะครับผมตู้นี้นะครับผมจะมีตัวละครให้ทั้งหมดห้าตัวด้วยกันนะครับผมก็จะมีอ่าอิดะเทนยะนะครับผมแล้วก็เป็นเคโดนะครับผมแล้วก็คิริชิมะโยรุสึนะครับผมแล้วก็ไฮบาระนะครับประมาณนี้เลยน้องๆก็เป็นชุด costume ทั่วๆไปนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรับสายฟรีอ๋อลืมไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับสายฟรีนะครับ login เราก็สามารถรับตั๋วฟรีได้เหมือนกันนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนต์ในตอนนี้นะครับผม ส่วนนอกนั้นก็จะเป็นอ่าเป็นการเติมนะครับผมแต่อันนี้ผมไม่ได้เติมนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมสำหรับตัวละครของผมนะ นี่นะครับผมก็คือตัวละครที่ผมได้ปลดล็อกไปนะครับผมสำหรับสายฟรีนะครับผมสายฟรีอย่างหนึ่งสำหรับเรานะครับผมที่เป็นสายเกลือก็ครับแล้วก็จะอยู่ที่หน้านี้เลยครับผมเวลาเราเกลือนะครับผมเราเอาหินตรงนี้นะครับผมมาแลกนี่ครับผมเป็นตั๋วเอาไปแลกตัวละครได้นะครับผมอันนี้ผมได้แลกไปทั้งหมดสองตั๋วแล้วนะครับผมแล้วก็ได้แลกเป็นตัวละครไปอีกตั๋วหนึ่งแล้วนะครับก็จะเหลืออีกใบหนึ่งที่ผมเอาไว้ใช้นะครับผมที่เจอตัวละครที่ถูกใจนะครับผม ประมาณนี้ครับนี่ครับผมก็ได้เอาตั๋วมาแลกเป็นอ่าตอนนั้นผมเอามาแลกเป็นอีดะนะครับผม ส่วนตัวละครนอกนั้นผมก็เล่นปลดล็อกเอาแล้วกันครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนตัวละครนี้ผมก็สามารถปลดล็อกได้นะครับนี่ครับผมแต่ผมจะเก็บไว้ละกันนะครับเอาไว้แลกตัวที่ดีกว่านี้นะครับผมอันนี้เวลสามสิบเราก็จะได้ออกไหมนะครับผมส่วนอันนี้เราก็ต้องวัดดวงในการสุ่มนะครับผมตัวละครก็ในเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมภายภาคหน้าก็จะมีอัปเดตเพิ่มมาบ้างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเกมเพิ่งเปิดใหม่นะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการหาตั๋วสุ่มฟรีนะครับผมในตอนนี้ครับผมอีเวนต์หน้า ก็อาจจะมีมาใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาแนะนำมาให้ละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ